สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มีใครมาฟังกันบ้างคะ วันนี้น่าจะเป็นหัวข้อที่แบบจักรวาลส่งให้บีนะ เพราะอยู่ๆแบบ บินเดินในสวนอีกแล้ว แล้วก็ข้อมูลก็ไหลมาเต็มมากเลยเรื่องความมั่งคั่งเนาะ แล้วแบบ คือพูดเลยว่าช่วงนี้คือความมั่งคั่งอะหลั่งไหลมาเต็มสายมากๆ แบบที่จักรวาลอะให้ให้บีและให้ข้อมูล เพราะบีกำลังจะสอนเรื่องความมั่งคั่งนะคะ ถ้าเกิดใครต้องการความมั่งคั่งมากขึ้นเนาะ เพราะฉะนั้นอะถ้าเกิดใครได้แชร์ไลฟ์เนี้ย คุณอาจจะได้แชร์ความมั่งคั่งให้กับคนอีกมากมายก็ได้นะ เพราะนี่ไม่ใช่ข้อมูลของบีนี่คือบินสื่อสารผ่านจักรวาลเนาะ ใครก็ตามนะคะ ที่ได้รับสารนี้จะมีชีวิตที่ดีขึ้น ก็จะมาเห็นสารนี้นะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ สวัสดีค่ะ อืม คนสวยนะคะ ผู้มั่งคั่งอยู่แล้วนะคะ อืม สิ่งที่บินอยากจะมาบอกระหว่างรอนะคะ ก็คือจริงๆแล้วอ่ะเหมือนช่วงเนี้ย เอ่อ เราอ่ะรู้สึกมั่งคั่งมากๆ โดยที่ จริงๆอ่ะสภาวะตอนเนี้ย อ่า สมมติว่าสภาวะทางกายหรือทางกายที่วัตวัตถุธาตุเนาะ ธาตุมันมีธาตุทั้งสี่เนาะ มันมีดินน้ำ มีลม มีไฟ แล้วจริงๆแล้วอ่ะความมั่งคั่งอ่ะมันมีอยู่แล้ว เพื่อนๆนึกออกไหมว่าจริงๆแล้วอ่ะต้นไม้ก็อยู่กับมันของมันอย่างนั้นนึกออกปะ เงินเขาอยู่กับมันของมันอย่างนั้น แล้วทุกอย่างอ่ะทุกสรรพสิ่งอ่ะมันก็อยู่ของมันอย่างนั้น สวัสดีค่ะ โค้ชอ้อมผู้มั่งคั่งนะคะ เช่นกันนะคะ แต่เพื่อนเชื่อไหม ยิ่งเราอ่ะโฟกัสไปที่พลังงานที่แบบว่าเนื่องจากพลังงานมันก็มีความมั่งคั่ง มีความขาดแคลนเนาะ สวัสดีค่ะ ผิวสวยผ่องแสงดีมากค่ะ อ๋อ แน่นอนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ รับตลอด เป็นคนแบบรับตลอดนะคะ ตั้งแต่แบบ บินศึกษาจิตวิญญาณเนาะ แล้วก็ฝึกจิตของเราเนอะ ใช้ฝึกสติอยู่กับพุทโธนะคะ หรือพุทโธเมนาโถพระรัตนตรัยนะคะ บินใช้สองอย่างเลย คือแบบว่าจริงๆแล้วอะ เนื่องจากที่มันบอกอะเอาใหม่ ธาตุมันมีอยู่แล้ว มีอยู่แล้วในธรรมชาติ เพื่อนออกมาต้นไม้ มันมีต้นไม้อยู่แล้ว แล้วเกี่ยวอะไรกับเงิน เงินก็มีอยู่แล้วตามธรรมชาติ วัตถุธาตุทั้งหมดอะมันมีอยู่แล้วตามธรรมชาติ แล้วใครก็ตามอะที่ต่อให้จักรวาลใบเนี้ย ทุกคนอะเขาแจกเงินคนละล้านบาท ใครเคยได้ยินบ้าง เขาแจกเงินคนละหนึ่งล้านบาท ให้กับทุกๆคนเท่าเทียมกัน คุณอะคุณอะสุดท้ายแล้วอะเงินตอนสุดท้ายแล้วจริงๆพอมาวัดกันจริงๆแล้วอะเงินอะก็ยังคงอยู่เท่ากับคน ถ้าเออสมมติว่าคนคนนี้ได้หนึ่งล้านบาทอะแล้วตอนแรกเขารวยร้อยล้านเขาโดนลิบเงินหมดเลยนะเหลือเป็นศูนย์ แล้วทุกคนโดนแจก แจกเงินคนละหนึ่งล้านบาท เพื่อนๆเชื่อไหมว่าคนรวยก็ยังคงจะรวยเหมือนเดิม คนจน ก็ยังจะคนจะจนเหมือนเดิม เพราะว่าอะไร จริงๆแล้ววัตถุธาตุมันมีอยู่แล้วค่ะเพื่อนๆ แต่สิ่งที่อยากจะบอกเพื่อนๆก็คือ เพราะว่ากากความรู้สึกต่างหากที่แต่ละคนนะมีไม่เหมือนกัน นี่คือคีย์เลยนะคะ คีย์ในการที่ยูอยากจะมั่งคั่งที่แท้จริงนะ ไม่ว่าใครก็ตามที่มาดูไลฟ์นี้นะ คุณจะได้รับประโยชน์จากไลฟ์นี้นะคะ ขอบคุณมากและฝากแชร์ความมั่งคั่งให้กับโลกใบนี้มหาศาลนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าคุณมีเงินเท่าไหร่ มีจำนวนเงินเท่าไหร่ แต่มันคือความรู้สึก และการเป็นของคุณ แล้วความรู้สึกอะมันจะมั่งคั่งได้ไง เมื่อตอนนี้มันมีสมมติว่าคุณมีอยู่ห้าบาทเงี้ย มันจะรู้สึกมั่งคั่งได้ยังไง มันง่ายมาก คือใครๆก็บอกให้คุณขอบคุณใช่ไหม แล้วเบคก็ยังจะบอกคุณอยู่ว่าให้คุณขอบคุณ เพราะว่าอะไร จริงๆแล้วเนี่ย เออ ความแบบ การขอบคุณอ่ะ มันจะยิ่งทำให้สมองของคุณอะค่ะ มันกลับไปโฟกัสที่พลังแห่งการมี แล้วมันจะทำให้มีมากขึ้น อย่างเช่นคุณมีห้าบาทอ่ะ อย่างน้อยคุณก็ยังมีนะเว้ยห้าบาท แต่มายาหรือความคิดในหัวค่ะ หรือความคิดที่เป็นข้อจำกัดนี่แหละ เป็นเหตุที่ทำให้เราอ่ะรู้สึกถึงความขาดแคลน เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอ่ะ บินที่บินบอกเนอะ คนที่รวยอ่ะ ก็ยังจะรวยเหมือนเดิม ต่อให้เขาแจกเงินคนคนละล้านหนึ่ง คนจน ก็จะใช้เงินจนหมด แล้วก็จะยังกลับมาจน แล้วก็บ่นว่าทำไมมันจน ทำไมรัฐบาลไม่ช่วย ทำไมนู่น ทำไมนี่ มันก็จะเป็นเหมือนเดิม เพราะว่าคุณไม่รู้สิ่งนี้ ไม่รู้ว่าหนึ่งจริงๆแล้วอะ ธาตุวัตถุ ธาตุวัตถุอะ คือเงินอะมันมีอยู่แล้ว แต่สิ่งที่คุณต้องทำ คือการขอบคุณความรู้สึกที่แบบว่าคุณต้องรู้สึกถึงความแบบมั่งคั่ง ความรู้สึกแบบ เออ ฉันมีอ่ะ ฉันมีมากมาย ฉันมีเหลือเฟือ ด้วยการที่แค่คุณได้รับอะไรมานะ เงินนะมันเป็นแบบ คุณนึกออกไหม ว่าจริงๆอ่ะ บางทีอ่ะ สมมติว่าคุณได้รับมีเงินห้าบาทก็จริง แต่บางทีจักรวาลอ่ะ เขาไม่ได้ส่งความมั่งคั่งมาเป็นเงินค่ะ มันจะมาเป็นในเรื่องของมิตรภาพ เช่นบางทีคุณอาจจะได้ของกินจากจากเพื่อนอย่างเงี้ย แล้วคุณ คุณรู้สึกขอบคุณเขาหรือยัง เพราะอันนั้นก็คือคุณไม่ต้องใช้เงินซื้อนะ หรือแม้กระทั่งอะอะไรดี บางคนอ่ะไม่ได้มีเงินหรอก แต่สุดท้ายอ่ะคุณได้รับงานจากเพื่อน เพราะว่าตอนช่วงนั้นอ่ะ มันเหมือน มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่มีตังค์แล้วนะ คุณอาจจะใช้เงินหมดไปมากเลยนะ แต่เพื่อนอาจจะบอก หนทางแห่งการลงทุน เพื่อให้คุณได้มีเงินมากขึ้น เพื่อคุณจะได้เอาไปใช้จ่ายจับจ่ายใช้สอยในแบบที่คุณปรารถนา ก็เป็นได้นึกออกปะเพื่อนๆ คือมันคือ flow of love เมื่ออะไรก็ตามอะที่คุณอะอยู่ในความรักในสภาวะคลื่นแห่งความขอบคุณ ธาตุที่มันมีอยู่แล้วอะค่ะ เขาจะพยายามหาทางทุกวิถีทาง เพื่อกลับมาหาคนที่อยู่ในสภาวะหรือคลื่นแห่งความมั่งคั่ง คนที่จูนคลื่นแห่งความมั่งคั่ง ไลฟ์นี้จะมีคนดูเป็นร้อยเป็นพันมาดูย้อนหลังนะคะ ไลฟ์ปินแบบทรงพลังมากๆเนาะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอะ สภาวะต่างๆทุกอย่างอะมันเกิดจากตัวคุณ ธาตุมันมีอยู่แล้ว เงินมันมีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าคุณแค่จูนคลื่นพลังงานแห่งความมั่งคั่ง และเขาจะหาทางวิธีทางทุกทางเลยที่จะแบบ หาทางมาวิ่งชนคุณ เช่น สมมุติว่าคุณ เอ่อ มีความจอย มีความสุขกับการลงทุน เขาจะหาทางให้คุณทำทุกอย่างให้คุณลงทุน เพียงแค่คุณอยู่ในความรักความสุขเนอะ จูนคลื่นความมั่งคั่ง จูนยังไงเหรอคะ อย่างที่มันบอกถ้าวัตถุมีอยู่แล้วใช่ไหม คุณแค่อยากได้อะไรคุณจูนคลื่นความมั่งคั่ง คลื่นความมั่งคั่งคือคลื่นแห่งความรัก คลื่นแห่งความรักคือทำไมเขาถึงบอกให้คุณขอบคุณ เพราะว่าตอนนั้นอ่ะ คุณไม่ได้โกรธหรือไม่ได้เกลียดใคร คุณอยู่ในสภาวะการขอบคุณอ่ะนำพาคุณไปสู่คลื่นความรัก และไปสู่ภาวะแห่งการแบบสำนึกรู้คุณนะคะ อืม เพราะฉะนั้นน่ะ ธาตุวัตถุมีอยู่แล้วถูกไหม สมมุติคุณอยากได้บ้าน คุณแค่ขอบคุณ สมมุติคุณอยากมีบ้านที่ดีถูกไหม สมมุติคุณอยากมีอะไร อะไรอีกดี คุณอยากมีบ้านที่ดีก็เอายกตัวอย่าง คุณอยากมีบ้านที่ดี คุณอยากมีบ้านที่แบบอบอุ่นสวยงาม ถ้าเกิดคุณน่ะ เกลียดบ้าน ที่คุณเป็นอยู่ตอนเนี้ย เกลียดสภาวะที่แบบสิ่งที่คุณมีในตอนเนี้ย คุณก็จะไม่มีวันได้บ้านที่ดีตามที่คุณปรารถนาหรือ manifest หรอกนะคะ เพราะว่าอะไร พลังงานตอนนี้มันเป็นพลังงานแห่งคลื่นแบบขาดแคลนอะ เพราะฉะนั้นอะ ต่อให้คุณพยายามย้ายหนีบ้านที่ณตอนนี้ที่คุณไม่พอใจ แล้วคุณย้ายไปอยู่อีกที่หนึ่ง คุณก็ยังไม่รู้สึกพอใจกับบ้านใหม่ที่มาให้กับคุณอยู่ดี เพราะว่าคุณลืมที่จะสำนึกรู้คุณกับบ้านที่เป็นอยู่ตอนนี้ เพราะฉะนั้นความมั่งคั่งไม่จำเป็นต้องเป็นเงินเนาะ บินพูดได้ถึงความมั่งคั่งมันคือความพึงพอใจในขณะนี้ ในทุกขณะจิต นะมันจะแบบว่าความมั่งคั่งถ้าคนที่มีความมั่งคั่งจริงๆอ่ะมันจะไม่ใช่แค่เงินเว้ยเพื่อนๆ มันจะได้ทุกด้านเลย มันจะได้ทั้งงาน เงิน ได้ทั้งความรัก ได้ทุกอย่างเลย หรือแม้กระทั่งแบบ ใครก็ตามอยากได้เงินเนอะ เพราะฉะนั้นส่วนมากคนจะคิดว่าความมั่งคั่งคือเงิน อย่างที่บอกอะ เงินมันมีอยู่แล้วใช่ป่ะ ใครมาเจอรับนี้คือแพงมากนะ ฝากแชร์รัวๆมากๆเลย ถ้าเกิดว่าคุณอะอยากมีเงินแล้วคุณยังไม่ไม่รู้สึกพึงพอใจในขณะขณะนี้คุณรู้สึกว่าคุณไม่มีอะคุณรู้สึกขาดอะเขาก็ไม่สามารถที่จะให้คุณใหม่ได้อะเหมือนกับบ้านเห็นปะถ้าคุณยังรู้สึกไม่พอใจในบ้านของคุณขนาดนี้เขาก็จะไม่สามารถให้บ้านดีๆใหม่ๆให้กับคุณได้ แต่ไม่ก็ตามที่คุณพึงพอใจอะห้าบาทก็ดีนะห้าบาทเนี่ยมันดีกว่าไม่มีเลยสักบาทเห็นไหม ห้าบาทเนี่ยยังซื้อน้ำได้หนึ่งขวดน้ำเล็กๆหนึ่งขวดให้ดื่มและทำให้ฉันมีความสุข เห็นไหมว่าพี่เงินเขาสร้างความสุขให้กับคุณ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสำนึกรู้คุณนะคะอยู่ในพลังงานแห่งการสำนึกรู้คุณพลังงานแห่งความรักพลังงานแห่ง อืมเรียกว่าอะไรดี ความแบบศรัทธาความไว้วางใจอ่ะ เออคุณอ่ะจะได้รับอะไรที่มันแบบมากขึ้นมากขึ้นคือพอคุณรู้สึกว่าสมมติพี่เงินเขารู้สึกว่าเขาสร้างความสุขให้กับคุณใช่ไหมพี่เงินเขาชอบค่ะเขาชอบให้คุณอ่ะ รู้สึกดีกับเขามันจริงๆอ่ะเงินก็เหมือนธาตุวัตถุอื่นๆนั่นแหละ ธาตุวัตถุสมมติคุณชอบต้นไม้คุณก็จะรู้สึกได้เลยว่าคุณอ่ะ จะมีคนเอาต้นไม้มาให้กับคุณเรื่อยๆเลยอย่างบินเงี้ยเมื่อก่อนขำอะเล่าให้ฟังยกตัวอย่างนะ บินอะเมื่อก่อนตอนอยู่แบบ ที่ทำงานทำงานประจำเนาะบินก็จะเป็นคนรดน้ำต้นไม้ทั้งหมดในแผนกแล้วเพื่อนใช่ไหมบินมั่งคั่งต้นไม้มาก บินไม่เคยต้องซื้อต้นไม้เองเลยแล้วปรากฏว่าตอนแรกต้นไม้มันก็งอกจากหนึ่งต้นกลายเป็นสองเป็นสามต้นด้วยแล้วก็สี่ต้นเห็นปะเพราะเรารู้สึกรักและขอบคุณแล้วก็รู้สึกมีความจอยในสิ่งนั้นอะ มันก็เลยเปิดหนทางให้บินมั่งคั่งในต้นไม้ เห็นไหมเงินก็ธาตุวัตเป็นธาตุวัตถุเหมือนกันถ้าเกิดคุณมีความสุข ในการจับจ่ายใช้สอยหรือมีความสุขตอนที่คุณได้รับมันเห็นไหม ไม่ว่าตอนคุณสัมผัสเขาอะ ทั้งไม่ว่าจะตอนที่เป็นคุณได้รับเงินมา หรือตอนที่คุณ จ่ายเขาออกไปอะถ้าเกิดคุณมีความสุข ในการจับจ่ายใช้สอยหรือการตอนที่คุณได้รับแล้วคุณมีความสุขอะเขาจะยิ่งหาทาง มาหาคุณ มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ เห็นปะ คีย์คืออันเนี้ยคือคุณเนี่ยจับจ่ายกับเขาอะแล้วคุณมีความสุขหรือเปล่าอย่างบินเงี้ย บินจะเห็นเลยนะคะเวลาที่แบบบินจับจ่ายใช้สอยเงินนะใครเจอไลฟ์นี้โชคดีมากนี่คือสิ่งที่แบบ มหาปัญญาปัญญาจะบอกบินด้วยซ้ำอืม เพราะมันโฟลว์มาก คือเวลาที่แบบบินจ่ายเงินอะบินจะแบบฟินเลยอะบินจะรู้สึกเลยว่าแบบหุยขอบคุณนะพี่เงินทำให้บินความมีความสุขบินได้กินอาหารอร่อย แล้วบินอะยังกระจายความสุขให้กับพนักงานในร้านทุกๆคนทำให้ครอบครัวเขามีความสุขบินเห็นความสุขกระจายรอบตัวเต็มไปหมดเลยตอนที่จับจ่ายใช้สอยเงิน แล้วบินทำอย่างเงี้ยเรื่อยๆเพื่อเชื่อไหมนี่คือคีย์ ทำให้บินโคตรมั่งคั่งมั่งคั่งมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆ และมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วยังมีอีก อะไรอีกหน้าตอนที่รับเงิน อ่า อันนี้คือคีย์ก่อนที่จะปิดไลฟ์นะคะ วันนี้มาไลฟ์แบบสั้นๆ เพราะเป็นรู้ว่ามีคนส่งกระแสเรื่องนี้มา แล้วเดี๋ยวก็จะมีคนมาดูย้อนหลังนะคะ เป็นไว้วางใจมาก เพราะว่าจริงๆอ่ะในตอนที่แบบ ตอนที่รับเงินอ่ะ หลายคนอ่ะ ถ้าเกิดตอนรับเงินที่ทำงานที่คุณไม่ได้ชอบอะค่ะ คุณไม่ได้มีความจอยกับสิ่งสิ่งนั้น คุณก็จะไม่สามารถเปิดรับเงินได้ในเส้นทางนั้น ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าคุณทำงานในที่ที่แบบว่าในแบบ ในงานประจำที่คุณไม่ได้ชอบเขาอะ คุณไม่ได้ชอบการทำงานนี้เลยอะ คุณก็จะรู้สึกว่าเงินที่ได้รับมา จาก จากสิ่งสิ่งนี้ จากงานงานนี้ คุณไม่ได้อยากเก็บมันไว้ นี่คือเหตุผลว่าทำไมหลายคนที่ทำงานประจำและโดยทำงานที่ตัวเองไม่ชอบอะ ถึงจะพยายามแบบเดี๋ยวกดเดี๋ยววันๆเบื่อเบื่องานก็ไปกด Shopee Lazada เพื่อที่จะแบบจับจ่ายใช้สอยเพราะคุณเกลียดเขา นี่มันคือ โฟลว์ของธรรมชาติเลยนะเพื่อนๆสุดยอดมากในไปรู้ไปพร้อมเพื่อนๆนะอันนี้คือแบบ นี่คือ channel จริงๆนะสุดยอดว่ะ คือมันเหมือนกับว่าถ้าเกิดเพื่อนๆอ่ะไม่ชอบงานงานนั้น แล้วคุณยังทนทำงานนั้นอยู่อ่ะพี่เงินอ่ะเงินที่คุณได้มาจากงานงานนั้นอ่ะ ก็จะพยายามหาทางออกไปจากคุณเพราะว่าคุณไม่ชอบเงินที่ได้มาจากงานนั้นเช่นกัน มันคือโฟลว์เดียวกันเลยหรือต่อให้คุณทำธุรกิจ ยิ่งถ้าคุณทำธุรกิจนะ แล้วคุณไม่ชอบเลยในการตอบลูกค้าหรือคุณไม่ชอบในการแบบ ทำงานงานนั้นอะไม่ชอบธุรกิจของคุณอะ พี่เงินเขาก็จะไม่มาไหลมาหาคุณนี่คือเหตุผลว่าทำไมให้หลายๆคนนะลูกค้าถึงไม่มา หรือหลายๆคนลูกค้าถึงหายไปเพราะว่าคุณไม่ได้ชอบในงานงานนั้นมันคือ เหมือนถ้าเกิดคุณจอยอ่ะคุณมีความสุขในการที่จะใช้จ่ายเงินหรือแม้กระทั่งมีความสุขตอนที่คุณได้รับเงิน พอคุณได้รับเงิน แล้วมีวิธีการแก้อย่างไรเพื่อที่จะให้จอยในการที่ใช้เงินและรับเงิน แล้วถ้าฉันทำงานที่ฉันไม่ชอบล่ะ แล้วฉันจะแก้ยังไงในการที่จะเอ่อใช้เงินและรับเงินแล้วมีความสุข วิธีการแก้ทำอย่างนี้ค่ะ คือพอได้รับเงินน่ะ ต่อให้คุณจะไม่ชอบงานที่คุณทำเนอะให้คุณทำโดยการแบบว่า ขอบคุณมากเลยนะพี่เงินที่ทำให้ฉันมีความสุขขอบคุณที่มาผ่านช่องทางงานนี้ แล้วพี่เงินเขาก็จะได้รับรู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะคุณก็มีความสุข ในเงินที่ได้รับเพราะว่าพี่เงินอ่ะ เขาชอบที่จะแบบทั้งรับทั้งจ่ายอ่ะเวลาที่คุณรับเงินมาแล้วคุณมีความสุขเนอะรวมทั้งการจับจ่ายไปอ่ะแล้วถ้าเกิดคุณจับจ่ายแล้วคุณมีความสุขอ่ะเขาก็จะหาทางมาหาคนคุณมากขึ้นเพราะเขาชอบความสุข เนอะสวัสดีค่ะพี่ดัชชี่จะจบแล้วค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวทวนให้ก็ได้ค่ะอืมรักนะคะอืม ขอบคุณมากเลยค่ะพูดไปเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกว่าต้องไปฟังซ้ำเพราะว่าไลฟ์นี้แพงมากจริง คือจริงความมั่งคั่งอ่ะที่มินบอกเนาะทวนให้พี่ดัชชี่นะใครมาดูย้อนหลังก็ดีใจด้วยนะคะ มันดีอยู่แล้วมันมีอยู่แล้ว มันมีอยู่ไม่จำกัดเลยเหมือนเงินก็อยู่ตรงนั้นอยู่แล้วมันเป็นธาตุวัตถุหนึ่งดินน้ำลมไฟมีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าที่มันบอกพูดเหมือนเดิมคือใครก็ตามที่จูนกับคลื่นพลังงาน ที่เป็นแบบ คลื่นความมั่งคั่งหรือคลื่นความขาดแคลน ซึ่งมันจูนคลื่นความมั่งคั่งได้ด้วยการสำนึกรู้คุณนะคะเออถ้างั้นไปย้อนเนาะเดี๋ยวมาย้อนเนาะเพราะฉะนั้นบินไปแล้วนะคะ แต่สิ่งสำคัญก็คืออ่ะคุณไหนพูดให้จบเลยก็ได้ เมื่อใดก็ตามที่คุณสำนึกรู้คุณอ่ะคุณอยู่ในคลื่นความมั่งคั่ง แล้วพี่เงินนะคะ ต่อให้แบบว่าทุกคนอ่ะมีการแบบเหมือนมีคนบอกใช่ไหมบอกว่าถ้าเกิดเราอ่ะกระจายเงินสุดสมมุติเลยริบเงินเศรษฐีหนึ่งร้อยล้านคนที่รวยหนึ่งร้อยล้านก็โดนยึดเหลือศูนย์บาท แล้วกระจายเงินทั้งหมดของประเทศไทยให้กับประชากรทั้งหมดให้คนละล้านหนึ่งทุกคน สุดท้ายแล้วคนจนก็จะจนเหมือนเดิม คนรวยก็ยังจะรวยเหมือนเดิมเพราะอะไร เพราะเขาไม่รู้เคล็ดลับ คนจนไม่รู้เคล็ดลับสิ่งนี้ว่าจริงๆแล้วว่าคนรวยเขามีความรู้สึกถึงความมั่งคั่ง เขารู้สึกถึงพลังแห่งความมั่งคั่งเขาจูนคลื่นความมั่งคั่งได้ โดยคลื่นความมั่งคั่งอ่ะมันอยู่ในสภาวะที่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอยู่ในความรู้สึกสำนึกขอบคุณ ไม่ได้อยู่สภาวะการเบลมอ่ะ การแบบโทษหรือความคิดปรุงแต่งต่างๆที่ส่วนมากความคิดอ่ะมันคือข้อจำกัด และเนี่ยมันคือเป็นช่วงเวลาความคิดต่างๆถ้าเกิดถ้าเกิดคุณรู้เท่าทันความคิด แล้วกลับมาสำนึกขอบคุณ ในสิ่งที่คุณมีคุณก็จะยิ่งจูนคลื่นความมั่งคั่งมากขึ้นซึ่งคลื่นความมั่งคั่งอ่ะอยู่ในคลื่นเดียวกัน กับคลื่นความรักความสุขความอิ่มใจนี่คือคลื่นเดียวกัน ความรักความสุขความอิ่มใจไม่ใช่คลื่นความกลัวความกังวลความรู้สึกไม่ดีความอันเนี้ยคือยิ่งคุณจูนคลื่นเหล่านี้ได้บ่อยๆคุณก็จะยิ่งรู้สึกมั่งคั่ง แล้วจะจูนได้ยังไง จูนได้ด้วยการรู้ตัวให้ทันรู้ให้ทันว่าตอนนี้คุณเกิดความคิดขาดแคลนขึ้นมาแล้วนะ นี่คือคีย์นะคะ แค่คุณรู้ตัวให้ทันเนาะพอรู้ตัวปุ๊บทำไงคะ กลับมาขอบคุณในสิ่งที่คุณมี คุณมีอะไร คุณก็จะยิ่งขอบคุณคุณจะยิ่งมีสิ่งนั้นมากขึ้นนี่คือแบบนี่คือคีย์ที่ใครๆก็สอนเนาะแต่ที่มันเด็ดกว่าเมื่อกี้ก็คือที่บินบอกอะว่าสมมติว่าคุณอยากได้ คุณอยากมั่งคั่งในสิ่งไหน เช่น ถ้าเกิดคุณอยากมั่งคั่งใน ต้นไม้เมื่อกี้ที่บอกอ่ะบ้าน คุณอยากมีบ้านที่อยู่และสบาย คุณอยากมีบ้านที่อยู่และสบายใช่ไหม แล้วแบบคุณอ่ะยังไม่ขอบไม่รู้สึกขอบคุณ คุณยังไม่รู้สึกดีกับบ้านที่คุณเป็นอยู่ตอนเนี้ย คุณก็จะไม่มีวัน ได้บ้านที่อยู่และสบายตามที่คุณปรารถนา เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าคุณเองก็จะดึงพลังงานที่รู้สึกไม่พอใจไปในบ้านใหม่ที่คุณสมมติว่าคุณพยายามหนี หนีจากบ้านเนี้ย เพราะคุณรู้สึกว่าคุณไม่ชอบบ้านนี้เลยบ้านนี้มันไม่ดี บ้านนี้มันแบบไม่ อยู่แล้วมันไม่ดี แล้วคุณก็พยายามหาที่ใหม่ ต่อให้คุณย้ายไปที่ใหม่ คุณก็จะยังเจอสภาวะแบบเดิม ต่อให้ที่ใหม่นั้น คนอื่นน่ะ สมมติคุณอยู่คอนโดอะ ห้องอื่นเขาอาจจะอยู่สบาย แต่คุณอาจจะอยู่ไม่สบาย เพราะว่าอะไร คุณลืมสำนึกขอบคุณ ในที่อยู่เก่า เพราะฉะนั้นความมั่งคั่งมันจะเกิดขึ้นได้เมื่ออะไรคะ คุณขอบคุณแม้กระทั่งสิ่งที่คุณมีในตอนนี้ คุณไม่ได้แบบเอาจิตไปผูกกับอนาคตว่าอนาคตจะต้องดีแบบนี้แน่เลย แต่คุณไม่พอใจในพึง ไม่พึงพอใจในปัจจุบันในขณะนี้ นี่คือคีย์เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะครูดัชชี่นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์เนอะ แล้วก็สิ่งที่เป็นสำคัญคือพอเราขอบคุณสภาวะที่เราเป็นอยู่ในตอนนี้ เช่น สมมุติคุณเป็นมีอาชีพแบบนี้เนาะ มีอาชีพ แบบเนี้ย บิก็จะขอบคุณในสภาวะอาชีพที่เป็นตอนเนี้ย สมมติ มีน้องคนหนึ่งนะที่มาโคชชิ่งกับบินเขาไม่พอใจในความเป็นแม่บ้าน เราขอบคุณสิความเป็นแม่บ้านมันดียังไง อ่ะ เห็นไหมความเป็นแม่บ้านทำให้เขา ได้มีเวลาดูแลสามีมากขึ้น มีเวลาดูจิตดูใจมากขึ้น อาจจะวิปัสสนาได้มากขึ้น อาจจะทำงานบ้านไป วิปัสสนาไปได้มากขึ้น แล้วสุดท้ายอ่ะ พอเขารู้สึกขอบคุณในสิ่งที่คุณมีที่เขามีแล้ว สุดท้ายความมั่งคั่งมันจะมา คือพอคุณพอใจในตอนนี้แล้ว อนาคตที่ดีๆอ่ะมันรอคุณอยู่ นี่มันคือการเคลียร์พลังงาน คุณเก็ตไหม ใครเก็ตกดหนึ่ง แต่ถ้าเกิดคุณยังไม่พอใจในสภาวะตอนเนี้ย คุณก็สมมติว่าคุณไม่พอใจในความเป็นแม่บ้าน แล้วคุณก็พยายามโหยหา อยากมีอาชีพ จะได้มีเงินเลี้ยงตัวเอง ตอนนี้มันแบบรู้สึกไม่มีตังค์ สมมตินะ นั่นมันก็จะทำให้คุณ ยังไม่มีทางจะได้รับโอกาสดีๆ แต่ไม่ได้ก็ตามที่คุณรู้สึกพึงพอใจในณขณะนี้ ในตอนนี้ สักพักหนึ่งอะโอกาสดีๆมันจะเข้ามาเพราะเขารู้ว่าคุณอะพอใจ เพราะว่าคุณอะ acting ไปแล้วว่าคุณพอใจในตอนนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งดีๆใหม่ๆที่จะทำให้คุณพอใจจึงเข้ามาได้ เพราะพลังงานมันไม่หลอก you get ไหม เพราะพลังงานของคุณในตอนนี้มันคือความพึงพอใจ มันก็เลยยิ่งดึงดูดสภาวะที่น่าพึงพอใจเข้ามาในชีวิตคุณมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ นี่คือคีย์ของความมั่งคั่งที่หลายคนไม่รู้ เพราะฉะนั้นที่เป็นบอกว่าคนที่มีเงินล้านหนึ่ง แล้ว แบบ เอ่อถ้าเป็นคนจนแล้วไม่รู้วิธีการเขาก็จะรู้แต่วิธีการใช้จ่าย แต่เขาไม่รู้วิธีการที่จะทำให้มันได้รับมาและพอมันหมด ใช้จนหมดวันหนึ่งมันต้องหมดถูกไหม เขาก็ไม่รู้วิธีการดึงดูดให้มันกลับมา แต่พอคุณรู้แบบเนี้ยเป็นไงคะ แค่คุณมีห้าบาทคุณก็พึงพอใจเพราะคุณขอบคุณเพราะเงินห้าบาททำให้คุณมีความสุขยังไงที่มินบอกพี่เงินเขาจะชอบความสุข เพราะฉะนั้นไม่ได้ก็ตามอ่ะที่คุณอ่ะจ่ายจับจ่ายเขารวมทั้งเวลาคุณรับเขา ทั้งรับและทั้งจ่ายคุณมีความสุขและคุณสำนึกขอบคุณในเขาและอย่างบีนะบินเห็นภาพชัดมากเลยนี่คือคีย์ความสำเร็จของเบนนะแล้วรู้สึกเป็นมั่งคั่งมากๆมั่งคั่งในจิตเลยนะ พอเรามั่งคั่งแล้วอ่ะทุกอย่างมัน เงินโอกาสทุกอย่างมันวิ่งชนเลยนะที่คีย์นี่คีย์เลยนะ คือคุณจะรู้สึกเลยว่าแบบ ขอบคุณนะที่แบบ พอได้ใช้จ่ายพอคุณจ่ายไปอ่ะแล้วคุณทำให้ครอบครัว ทำให้พนักงานสมมติไปกินอาหารเนาะบินก็จะจินตนาการเลยว่าบินอะทำให้พนักงานในร้านอาหารนะโหมีความสุข ทั้งร้านเลยแบบครอบครัวเขาก็มีความสุขนี่เรากระจายความสุขให้กับทั่วทุกคนเลยนะทั่วทั้งโลกเลยในการจับจ่ายแค่หนึ่งครั้ง เราก็จะไม่รู้สึกมัธยัสถ์ไม่รู้สึกเหนียวเพราะตอนนี้เราคือการการใช้จ่ายของเราอ่ะมันคือการกระจายความสุขให้กับผู้คนใครเก็ตกดหนึ่งเลยค่ะ แล้วข้อสองอีกนะคะที่มันบอกว่าเวลาที่เราทำงานโดยที่ทำงานกับงานที่เราไม่ได้รักอ่ะ มันพอเรารับเงินอ่ะเรารับเงินในสิ่งที่แบบเราไม่ชอบเราจะรู้สึกว่าเราไม่อยากเก็บไว้โนปะเพื่อนๆมันเหมือนแบบอยู่ทำงานที่อยู่ไม่รักอยู่ก็จะแบบรู้สึกเลยว่าคุณอยากช้อปปิ้งเพื่อให้เงินอ่ะมันไม่เข้ากระเป๋า แล้ววิธีการแก้ก็คือ ให้รู้สึกขอบคุณ คือถ้าเป็นไปได้ให้คุณรักในงานที่ทำคุณจอยในในช่องทางที่คุณได้รับเงินเช่นสมมุติคุณจอยในการลงทุนคุณจอยในการเทรดหุ้นคุณจอยในการ เอ่อตอบลูกค้าคุณจอยในการสอน ยิ่งคุณจอยในการทำสิ่งไหนอะเงินก็จะมาทางนั้นเพราะเงินเขาชอบความจอยชอบความสุข เพราะฉะนั้นอะแต่ว่าถ้าเกิดคุณทำงานที่คุณไม่จอยเนอะสิ่งที่คุณต้องทำก็คือคุณขอบคุณเงินที่รับที่มาในช่องทางเนี้ยและทำให้คุณมีความสุขเพราะว่าพี่เงินเขาชอบความสุขค่ะ ก็วันนี้มาเท่านี้นะคะเพราะฉะนั้นอะอย่าลืมขอบคุณในสิ่งที่คุณมีแม้เพียงเล็กน้อยแล้วก็พอคุณยิ่งรู้สึกพึงพอใจอ่ะคุณก็จะยิ่งดึงดูด สถานการณ์ที่พึงพอใจมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วมันก็จะทำให้คุณยิ่งมั่งคั่งมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆโอกาสดีๆสิ่งที่คุณปรารถนามันถึงจะมาได้อย่างง่ายๆสบายๆนะคะใครมาดูย้อนหลังดีใจด้วยนะคะ ไลฟ์นี้ฝากแชร์มหาศาลอ้อแล้วขอโปรโมทนิดนึงนะคะบินจะมี วี ไอ พี Group Coaching นะคะเป็นเรื่อง ความมั่งคั่งโหฝนตกพอดีนะคะความมั่งคั่งหลั่งไหลมาเป็นสายอีกแล้วนะคะ จะเริ่มวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะคะ ก่อนวันเกิดบินพอดีนะคะ ก็จะเป็น สี่ สัปดาห์นะคะ เป็นเรื่องความมั่งคั่ง โดยเฉพาะเลยมีความมั่งคั่ง แล้วก็เดือนพฤศจิกาเป็นเรื่อง อ่า การใช้เซนส์อย่างรู้ยังไง เพื่อทำให้ คุณใช้ชีวิตได้อย่างง่ายๆ สบายๆ แบบง่ายไปหมดเลย รู้ล่วงหน้า ในอนาคตที่ยังไม่เกิด แม่นมาก ทำอะไรก็แม่น มีแต่คนช่วยเหลือ ทำอะไรมันง่ายไปหมดเลย ใครสนใจทักมาหลังไมค์ที่ ไลน์ at angel guide by bean เดี๋ยวบินแปะลิงก์ให้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ดูกันจนจบนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย love you นะ